จ้าหน้ามา เอ้า มันเปื้อนค่ะ โอ๊ย น้องอุ้มมาถอดเลยดีกว่าจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมากิน อาหารเกาหลีเด้อจ้า นั่นก็คือ
โอ้ สาวเกาหลีไปซิมเบิ่งแหน่ลูก
น้องอุ๋มอิ๋มมีสาวเกาหลีอยู่คนหนึ่งเด้อจ้ะ สวัสดีจ้าคุณผู้ชม น้องอุ้มจ้า น้องอิ๋มจ้า ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า พี่ๆ จ้า และมื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็แต่งโตมาในลุคของสาวเกาหลีเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า แต่งโตคือจั่งพี่ลิซ่าเด้อจ้า
เบิ่งแน่จ้า ผมดกอีหลีจ้าพี่ๆ คิ้วแฮงดกจ้า
แม่นแล้วจ้า
사랑해요 Let's go Let's la ตึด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  เย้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  ตึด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  รับปะพะปะพะปะพะ ตึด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  พอแล้วเด้อจ้า ต่อเลยเด้อจ้า ที่มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มแต่งแบบลุคของสาวเกาหลีเด้อจ้า ก็เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิมากิน อาหารเกาหลีเด้อจ้า นั่นก็คือ
กิมจินั่นเองจ้า
แม่นแล้วจ้า
คุณผู้ชมจ้า กิมจินี่เด้อจ้า น้องอุ๋มอิ๋มนี่ก็บ่เคยกินเลยเด้อจ้า เพราะว่าน้องอุ๋มอิ๋มนี่บ่ค่อยได้กินเด้อจ้า เพราะว่าน้องอุ๋มอิ๋มบ่รู้จักเด้อจ้า เพราะว่าโดนอีหลีจ้าพี่ๆ แล้วต่อมาก็สิเป็นมาม่ารสกิมจิสูตรเผ็ดเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า อิ๋ม ตอนนี้เธอรู้สึกยังไงคะ เขากะรู้สึกแบบตื่นเต้นไหมจ้าพี่ๆ สิเคยกินอาหารเกาหลีครั้งแรกเด้อจ้า แม่นจ้า ส่วนน้องอุ๋มกะรู้สึกคันหัวแฮงจ้าพี่ๆ น้องอิ๋มกะคันคือกันจ้า แต่ว่าเป็นสาวเกาหลีต้องอดทนเด้อจ้า
ใช่แล้วค่ะ ก็ซั่นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเด้อจ้า น้องอุ๋มอิ๋มขอโตไปลวกเส้นมาม่าก่อนเด้อจ้า ไป ว้าว คุณผู้ชมจ๊ะ และตอนนี้มาม่าเผ็ดเกาหลีรสกิมจิสูตรเผ็ดของน้องอุ๋มอิ๋มก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แม่นแล้ว <laughs>
พอแล้ว พี่ๆ จ้า และตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็ตื่นเต้นอีหลีเด้อจ้า ก็เพราะว่าสิเคยกินกิมจิครั้งแรกเด้อจ้า นี่จ้า เฮาก็สิมาลองกินกิมจิเบิ่งเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า
นี่จ้า กิมจิยั่วๆ จ้า อุ้ย ลักษณะก็สิประมาณนี้แหละจ้า นี่จ้า กินเลยจ้า ชน ติ้ง พี่ๆจ๊ะ รสชาติของกิมจินี่เด้อจ้ากะสิรสชาติคือจั่งส้มผักบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ แม่นแล้วจ้า แล้วกะแต่ว่าสิมีกลิ่นออกหืนๆจักหน่อยเด้อจ้าพี่ๆ แม่นแล้วจ้า แต่ว่าน้องอุ๋มอิ๋มกะบ่ค่อยถนัดปานใดเด้อจ้า แม่นจ้า กะซั่น
เอาสาวเกาหลีไปซิมเบิ่งแหน่ลูก
안녕하세요
กินเลยจ้ะ
โอ้ จะมาชิมกิมจิให้คุณผู้ชมได้กินได้ดูกันเนาะ
แปลว่าอีหยังจ้ะพี่
สิมากินกิมจิให้คุณผู้ชมเบิ่งนี่ล่ะจ้า
พี่เพชรบอกภาษาอีหยังจ้ะ
เอ้า ก็เกาหลีเด้อ
อ๋อ
เอ้า จังซั่นกินเลยเด้อนี่
กินเลยจ้า
อืม
แซ่บบ่จ้ะ
อร่อยค่ะ เหมือนส้มผักแป้นเลย
โอ้ย พี่เพชรบ่ต้องเอาวางไว้ดอกจ้ะ พี่เพชรเอาไปกินเลยจ้า น้องอุ๋มอิ๋มยกให้ น้องอุ๋มอิ๋มเกรงใจไว้จ้า แม่นจ้า ส่วนมาม่าเผ็ดเกาหลีเดี๋ยวน้องอิ๋มกินเองจ้า กับน้องอุ๋มนะจ้ะ แม่นจ้า
บ่ต้องห่วง เรื่องเกาหลีพี่เพชรถนัดขนาดเด้อ
แม่นเลยจ้ะ แล้วเฮาก็สิมากิน ลองกินมาม่ารสเกาหลีกิมจิสูตรเผ็ดเด้อจ้ะ นี่จ้าพี่ๆ หน้าตาก็จะเหมือน เป็นตาแซ่บอีหลีจ้า ว้าว นี่จ้ะ กลิ่นสิออกคือจั่งกิมจินิดนึงเด้อจ้าพี่ๆ แม่นแล้วจ้ะ คำเดียวรู้เรื่องเลยจ้ะ
บ่กินกิมจิก่อนเด้อ
กิมจิ กิมจิ นี่จ้า น้องอุ๋มอิ๋มก็สิมาลองกินมาม่าเผ็ดรสกิมจินะจ้า กินแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวผมมันสิเข้าปากเด้อจ้ะ เบิ่งนะจ้ะ ผมสาวเกาหลี
คิ้วสาวเกาหลีแม่
สวยใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้อิ๋มซ่าแล้วก็พี่อุ๋มซ่านะคะ ก็กำลังจะกินแล้วนะคะ กินเลยเด้อจ้า อย่าเว้าหลาย อย่าห่าง มาม่ายั่วๆจ้า เอื้อยเอื้อยจ้า หนูรบกวนเวลาจักคราวได้บ่
น้องอุ๋มอิ๋มก็กินได้อยู่เด้อจ้ะ แม่นจ้า นี่จ้ะ น้องอุ๋มอิ๋มมักเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าก็บ่มักปานใด ท่อตำบักหุ่งแล้วจ้ะ <laughs> คุณผู้ชมจ้า และตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มนี่กะสิลาแล้วเด้อจ้า เพราะว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีนี่แซ่บแฮง น้องอุ๋มอิ๋มกะสิลาไปกินต่อจ้า บัดทีนี้ แม่นจ้า <laughs> ผมสิหลุดแล้วจ้า เอ้า หน้าม้าหาย นี่จ้าพี่ๆ และตอนนี้น้องอุ๋มซ่ากับน้องอิ๋มซ่าก็กำลัง โอ้ สวยมากๆ ค่ะ อุ๋มจ้า หน้าม้า เอ้า มันเปื้อนค่ะ โอ๊ย น้องอุ๋มว่าถอดเลยดีกว่าจ้ะ น้องอิ๋มจ้าบ่ถอดได้จ้ะ เพราะว่ามันติดแล้วจ้ะ ก็ต้องใส่จะเต็มเลยจ้ะ น้องอุ๋มอิ๋มกะสิลาเด้อจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ผมมั่งไปแล้วจ้ะ แม่นแล้วจ้ะ สำหรับพี่ๆ ผู้ใดที่อยากกินกิมจิก็ลองไปหาซื้อเด้อจ้ะ แต่ว่าน้องอิ๋มก็บ่รู้เด้อจ้ะว่าไปซื้ออยู่ไส เพราะว่าอีแม่เป็นคนไปซื้อให้เด้อจ้ะ แม่นแล้วจ้า และตอนนี้มาม่าเผ็ดเกาหลีเด้อจ้ะ ก็ซื้ออยู่ที่เซเว่นเด้อจ้ะ แม่นแล้วจ้ะ สำหรับพี่ๆ คนใดเด้อจ้ะที่ถนัดเรื่องแต่งชื่อภาษาเกาหลีเด้อจ้ะ ก็อย่าลืมแต่งชื่อให้น้องอุ๋มอิ๋มเป็นสาวเกาหลีให้แน่เด้อจ้ะ
สาวนะจ้ะ
แบบแต่งตัว เอ้ย แบบแต่งชื่อแบบเกาหลีเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้ะ คันน้องอิ๋มแต่งเด้อจ้ะ น้องอิ๋มก็สิบอกว่า อุ๋มซ่า อิ๋มซ่านะคะ มาแม่นแล้วจ้ะ มาม่าเกาหลีแซ่บจนว่า <laughs> วิกสิรู้จ้า
สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืม
คอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมาพ้อกันใหม่
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย